มาครงนี่เป็นผู้นำฝรั่งเศสที่หนุ่มที่สุด ตั้งแต่ยุคนโปเลียนศึกใหญ่ที่มาครงเผชิญต่อไปจากการชนะเลือกตั้งก็คือว่า จะนำพาฝรั่งเศส และนำพายุโรปนั่นนะผ่านวิกฤตต่างๆได้อย่างไรมาครงเองก็ขัดใจอยู่กับอังกฤษกับสหรัฐอเมริกาในกรณีการต่อเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เพราะจะเห็นสังเกตได้ชัดเจนว่ามาครงไม่เคยก้าวร้าวกับปูติน
อืม ค่ะ อืม
แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลเหนือปูตินได้ตัวเขาเองเอาตัวรอดได้ด้วยเทคนิคส่วนตัวความสามารถส่วนตัวและความผู้นำที่สามารถโน้มน้าวให้คนส่วนหนึ่งเนี่ยมาเลือกตัวเอง
คุยผ่าโลก World Talk วันนี้มาติดตามชมกันแบบไลฟ์สดๆกันนะคะ เช่นเคยทักทายคุณผู้ชมที่อยู่กับเราทาง Sondhi App นั่นเองนะคะ คุณได้รับชมก่อนใครนะคะ ติดตามสถานการณ์ทั่วโลก และแน่นอนนะคะว่าวันนี้เราคงต้องมาวิเคราะห์กันถึงผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีฝรั่งเศสรอบ 2 ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงได้ชัยชนะในครั้งนี้ไปด้วยคะแนน 58 ต่อ 42 นะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะคะว่าเหตุใดคุณเอมานูเอลมาครงถึงได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่ 2 นะคะ อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ แล้วก็นัยยะต่อฝรั่งเศส รวมไปถึงนัยยะต่อสถานการณ์ แล้วก็นโยบายอื่นๆ จะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องมาให้คุณโสภณวิเคราะห์ให้ฟังละค่ะ
ครับ ก็รู้กันแล้วว่ามาครงนี่เป็นผู้นำฝรั่งเศสที่หนุ่มที่สุด ตั้งแต่ยุคนโปเลียนเป็นต้นมานะแล้วก็เป็นความภูมิใจของ
ค่ะ
มาครงด้วย ที่ชนะศึกครั้งนี้แบบจะว่าฉิวเฉียดก็ไม่ใช่ พอสมควรที่สามารถเอาชนะเลอเพนได้ คู่แข่งครั้งที่3ของมาครงนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่2ของมาครงแต่ครั้งนี้นะ เป็นศึกใหญ่ ที่ มาครงเผชิญต่อไปจากการชนะเลือกตั้งก็คือว่า จะนำพาฝรั่งเศส และนำพายุโรปนั่นนะผ่านวิกฤตต่างๆได้อย่างไรเพราะความท้าทาย ต่อมาครงในยุคแรกนั้นกับยุคนี้ต่างกันอย่างกับฟ้าดิน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย และพัวพันกับอนาคตของฝรั่งเศส และก็ยุโรปอย่างมากมายด้วย เพราะมาครงยังมีเวลาที่เป็นหัวหน้าทีมของยุโรปอีก2เดือน ทีมประชาคมยุโรปจะเลือกผู้นำ ทุกๆ6เดือน
ค่ะ
ว่าใครจะเป็นผู้นำแต่ละช่วง มาครงเหลือเวลาอีก2เดือนซึ่งจะต้องแสดงฝีมือให้เต็มที่
ค่ะ
นอกเหนือจากจะเป็นผู้นำของยุโรปแล้ว และยังเป็นผู้นำของฝรั่งเศสเพื่อเผชิญกับปัญหาสารพัดอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาผู้ลี้ภัย ปัญหาค่าครองชีพสูง
ค่ะ
และที่สำคัญคือจะ เผชิญหน้ากับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียอย่างไรบ้าง
ค่ะ
และฝรั่งเศสจะเอาตัวรอดอย่างไรในสถานการณ์ที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็คือเรื่องของพลังงาน
อืม
ก๊าซและน้ำมันจากรัสเซีย
ค่ะ
ว่าจะเอาอย่างไรกันแน่จะคว่ำบาตรรัสเซียต่อไปไหม แล้วก็จะทำอย่างไรที่ถ้าเมื่อคว่ำบาตรแล้วฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไรยุโรปจุดยืนจะเป็นอย่างไรและถ้าไม่คว่ำบาตรแล้วฝรั่งเศสจะเป็นอย่างไรในสายตาของกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงพวกที่เอาด้วยกับปูตินและไม่เอาด้วยกับปูตินและต้องมองดูว่า ฝ่ายที่มองที่เขม่นตาอยู่เนี่ยคืออเมริกา อังกฤษซึ่งเป็นคอหอยกับลูกกระเดินครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยถ้ามาดูในรายละเอียดลงไปนิดนึงนะคะพี่โสว่าในการเลือกตั้งรอบ2เนี่ย การได้ชัยชนะในครั้งนี้ของประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงซึ่งดูเหมือนว่าจะคะแนนเนี่ยจะทิ้งห่างจากผลการเลือกตั้งครั้งที่1นะคะคือครั้งที่1เนี่ยคือ ชนะที่27กับคุณเลเปนเนี่ย 23% ส่วนในครั้งนี้คือ58 ต่อ 42% ซึ่งก็มีความห่างมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าย้อนไปดูเนี่ยโอ้โหคนเขาก็จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่คะแนนของทางฝั่งของเลเปนหรือว่าพรรคขวาจัดมากๆเนี่ยคือได้คะแนนมากจนถึงขั้น 42% แบบนี้แบบไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะพี่โสซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีนัยยะสำคัญในแง่ที่ว่าถ้าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสงครามเนี่ยคนฝรั่งเศสเองเนี่ยก็อาจจะอยู่ในลักษณะที่ว่าส่วนบางส่วนก็อาจจะอยากที่จะ
ใช่
ไปเป็นพันธมิตรกับทางฝั่งของรัสเซียจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันมีนัยยะอื่นๆอย่างไรด้วยค่ะ
คือคนฝรั่งเศสยังไม่พร้อมที่จะมีผู้นำเป็นผู้หญิง
อืม
นี่คือสำคัญ
ค่ะ
และก็ไม่อยากจะเปลี่ยน ตัวผู้นำในช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายของเลอเพนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การห้ามผู้หญิงมุสลิมคลุมผ้า นะครับ ในที่สาธารณะ รวมถึงการไม่ต้องการ ผู้ลี้ภัย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทวีปอื่นนอกเหนือจาก ยูเครน รวมถึง นโยบายที่จะเลิก sanction คือไม่เอา sanction คือจะอีออกับรัสเซีย เพราะนโยบายตรงกันส่วนหนึ่งของการที่จะรักษา คนฝรั่งเศสไม่ให้ได้รับผลกระทบจากปัญหาเศรษฐกิจครับ
อืม
แล้วก็ที่เห็นชัดเจนก็คือว่า
ค่ะ
มาครงนั้นดำเนินนโยบายที่ถูกใจ เพื่อนเพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นไม่ต้องการให้ มีความเปลี่ยนแปลงในแง่ของมีรัฐบาลขวาจัด ซึ่งจะทำให้ ระบบต่างๆรวนเล
ค่ะ
และ นอกจากเลอเพนจะมีนโยบายที่ต้องการออกจากนาโต้ด้วย
ค่ะ
ออกจากประชาคมยุโรปด้วยอันนี้แหละที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนความไม่ไว้ใจว่า
ยุโรปด้วย
เลอเพนนั้นซึ่งไม่เคยเป็นผู้นำประเทศมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย อาจจะไม่เหมาะสมในช่วงของหัวเรียวหัวต่อครั้งนี้ครับ
อือหือ
แต่อย่างไรก็ตามมาครงยังต้องมีศึกต่อไปอีกคือการเลือกตั้งครั้งใหญ่
ค่ะ
สสสมาชิกสภา ซึ่งมีสมาชิกด้วยกัน 577 ที่นั่ง
ค่ะ
ในเดือนมิถุนายน อันนี้แหละ ต้องดูบารมีและผลงานจากนี้ไปจนถึงมิถุนายนนั่นน่ะ
ค่ะ
จะสามารถยังทิ้งห่าง มีเสียงข้างมากในสภาฝรั่งเศสหรือเปล่าครับ
อือหือค่ะซึ่งก็อาจ จะมาจากคนละพรรคก็ได้นะหรือว่าอาจจะมาจากพรรคเดียวกันก็ได้หรืออาจจะมาจาก
ใช่ครับ
ส่วนที่เป็นพรรคการเมืองที่อยู่ตรงกลางหรืออาจจะมาจากฝั่งฝ่ายซ้ายจัดๆก็ได้อันนี้คือยังมีความเป็นไปได้อยู่ในการเลือกตั้งประมาณสักน่าจะ2 เดือนข้างหน้านี้
ครับ คือหลายประเทศเนี่ยในยุโรปอาจจะมองว่า
ค่ะ
จะไปเป็นชาวคราวดีกับเคราะห์ดีของมาครองหรือว่าเป็นภารกิจหนักก็ได้
ค่ะ
ที่จะต้องเผชิญกับการเผชิญหน้ากับปูติน
ค่ะ
ในช่วงสงครามที่ยัง ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร คนแรกที่แสดงความยินดีกับมาครงก็คือโอลาฟโชลส์ผู้นำของเยอรมนีซึ่ง ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามาครงนั้นเป็นผู้นำของยุโรป
อืม
ถัดจากแองเกลาเมอร์เคลของเยอรมนี
ค่ะ
และอีกคนหนึ่งที่แสดงความยินดีคือบอริสจอนสันของอังกฤษตามมาด้วยโจไบเดนคือทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ต้องการให้มาครงเนี่ยเป็น หัวหอกในการเจรจา กับปูติน
ค่ะ
แล้วก็ดำรงนโยบาย ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมซึ่งถ้าหากว่าเลอเพนมาแล้วนะจะเปลี่ยนแปลงไปอย่าง มากมายมหาศาล สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับมาครงก็คือว่าจะรักษา สภาวะเช่นนี้นะได้อย่างไร
ค่ะ
ในท่ามกลางที่ นาโต้นั้นบอกตรงๆว่าคือจับ
อืม
ในการที่ต่อสู้กับ รัสเซีย
ค่ะ
ในศึกของยูเครนครั้งนี้เพราะจะเห็นได้ชัดว่าถึงแม้จะทุ่มอาวุธไปเท่าไหร่ก็ตาม
อืม
ก็ยังไม่สามารถที่จะให้ยูเครนเป็นต่อได้ ซ้ำร้ายนั่นนะ สิ่งที่หักเหความสนใจและเป็นภาระของ ยุโรปอย่างมากก็คือจำนวนของผู้ลี้ภัย ซึ่งมีมากถึง 5 ล้านกว่าคนที่ออกมาแล้วและโปแลนด์เองก็รับสภาพไปแล้วนั่นนะ3 ล้านกว่าคนที่เหลือกระจายไปทั่ว และสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวบั่นทอนงบประมาณของประชาคมยุโรป ในต้องอุ้มยูเครนต่อไป ไม่ว่ายามสงครามหรือหลังจากสงครามครับ
อือหือค่ะทีนี้เนี่ยถ้าหมายความว่าตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นโจทย์หนึ่งที่ทางประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงนี่คือ ก็ต้องอยู่ใน บทบาทของการเป็นผู้นำของกลุ่มสหภาพยุโรปเลยแล้วก็แน่นอนนาโต้ด้วยเนี่ยนะคะ
อีก 2เดือน ค่ะอีก 2 เดือนใช่
มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปกับท่าทีตรงนี้ไหมคะพี่โส
คือตอนนี้มาครงเองก็ต้องห่วงว่า
ค่ะ
ในฐานะเป็นผู้นำฝรั่งเศส เพื่อเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อค่าครองชีพสูง ความไม่แน่นอนทางภาคอุตสาหกรรม เพราะว่าจะทำอย่างไรกับแก๊สและน้ำมันจากรัสเซีย
ค่ะ
ถ้าหากว่า ไม่ยอมเลิกก็จะถือว่าอ่อนแอ แต่ถ้าเลิกแล้วก็คือความหายนะไม่ใช่เฉพาะของฝรั่งเศสอย่างเดียว ทั้งของเยอรมนีด้วย
อือฮึค่ะ
แล้ว ยุโรปจะเผชิญกับวิกฤตเนี่ยซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลังจากสงครามโลกที่สองก็คือว่าเงินเฟ้อ สูงมาก
ค่ะ
แล้วก็ประชาชนจะมีปัญหาเรื่องการตกงาน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ มาครงจะต้องอยู่ต่อไปอีก 5 ปี
ค่ะ
เป็นสมัยที่ 2 เป็นสมัยสุดท้าย ซึ่ง จะต้องมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในนโยบายที่เกี่ยวกับยุโรป รวมถึงความสัมพันธ์ต่างๆ กับอเมริกาด้วย
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนละมาครงก็ถูกมองว่าเป็นเด็กดีของโจไบเดนคนหนึ่ง
ค่ะ
นะ
อืม
ว่าจะต้องอยู่กันต่อไป แต่สภาพสังคมของฝรั่งเศสนะ
ค่ะ
มันมีปัญหาและความขัดแย้งกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชนที่มีความหลากหลาย
ค่ะ
คนว่างงาน ปัญหาเรื่องการก่อการร้าย และปัญหาเรื่องความปัญหาเรื่องสีผิวที่เกิดจาก นโยบายการรับผู้ลี้ภัยเข้ามา
ค่ะ
นะเรื่องต่างๆที่จะต้องใช้จ่ายในงานด้านของสังคม ของฝรั่งเศสเอง และรวมถึงการที่จะเป็นผู้นำในการเจรจากับรัฐบาลต่างๆ รวมถึงทวีปต่างๆ ที่ยุโรปต้องเป็นตัวแทนไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกาและในตะวันออกกลางครับ
อือหือค่ะก็เรียกว่าคือทั้งหลายแหล่ <laughs> ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่มีความท้าทาย
ครับ
ทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะคะกับผู้นำที่เรียกว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งมาถึง5ปีนะคะแล้วก็ยังหนุ่มยังแน่นมากๆนะคะอายุแค่ 44ปีเท่านั้นเองนะคะและถ้าเกิดว่าใครเคยติดตามการพูดของเขาหรือว่าการกล่าวสุนทรพจน์หรือรวมไปถึงครั้งล่าสุดก่อนที่จะมีการเปิดให้ลงคะแนนในการเลือกตั้งครั้งที่2เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าโอ้โหเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็สามารถที่จะตอบโต้พูดคุยกับคู่แข่งอย่างคุณมารินเลอเปนซึ่งอายุมากกว่าเนี่ยนะคะแต่เป็นคนผู้หญิงแล้วก็ประสบการณ์ทางการเมืองก็ยาวนานเนี่ยสามารถที่จะตอบโต้ได้ว่าเอาแบบอยู่หมัดเลยนะพี่โส
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับ คือประสบการณ์ในการเป็นผู้นำมา 5 ปีนั้นช่วยเขาได้
ค่ะ
ในการเจรจากับผู้นำชาติต่างๆ
อืม
แล้วก็ ประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นนะทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเองก็ตามนะเขาถือว่าจังหวะช่วงจังหวะเปลี่ยนผ่านที่มารับบทบาทผู้นำยุโรปแทนแองเกลาเมอร์เคล
ค่ะ
ก็ทำให้มาครงนี่จะต้องปรับตัว เพื่อความอยู่รอดทั้งในฝรั่งเศสด้วย และทั้ง ในการเป็นผู้นำการเมืองด้วย และแน่นอนจากนี้ไปนะ นอกเหนือจากการจะเป็นผู้นำฝรั่งเศสในแง่ของ การนำพา ประเทศให้พ้นจากวิกฤต แล้วต้องดูว่า เขาเองต้องมีส่วนตัดสินใจว่า นาโต้จะขยายไปเนี่ยโดยมีฟินแลนด์โดยมีสวีเดนเข้ามาร่วมด้วยจะเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
เพราะฟินแลนด์ก็เป็นผู้นำที่เป็นผู้หญิงอายุเพียง 35 ปีเองซานามาริน และผู้นำสวีเดนก็เป็นผู้หญิงเป็นนายกรัฐมนตรีนะ แมกดาเลนา แอนเดอร์สันก็อายุเพียง
ค่ะ
55 ปี รวมถึง นายกเดนมาร์กก็เป็นผู้หญิงด้วยนะอายุเพียง 44 ปี นะเมเทเฟเดริกสัน
ค่ะ
ขาดแต่นอร์เวย์แค่นั้นที่เป็นผู้ชายอยู่ ยังดีที่เลยเป็นไม่เป็นผู้หญิงเป็นผู้นำฝรั่งเศสฉะนั้นมาครงจะต้องดูว่าการรับสมาชิกของ
ผู้หญิง
ฟินแลนด์ กับ สวีเดนนั้นจะเป็นอย่างไรรวมถึงความต้องการของยูเครนเองเซเลนสกี้ที่ต้องการเข้า
สวีเดน ค่ะ
fast track
ค่ะ
คือลู่วิ่งลู่ในเนี่ย
ค่ะ
ลู่เร็วทางด่วนเนี่ยเป็นสมาชิกนาโต้ด้วยมาครงจะมีส่วน ผลักดันขับเคลื่อนและรับพวกนี้เป็นสมาชิกได้อย่างไร
อือหือ
และแน่นอนที่สุดบทบาทของมาครงต่อไปก็เป็นเรื่องเอเชีย
ค่ะ
ซึ่ง จะต้อง เผชิญหน้ากับจีนนอกเหนือจากรัสเซียแล้วนั่นนะ
อือหือ
ซึ่ง มาครงเองก็ขัดใจอยู่ กับอังกฤษ กับสหรัฐอเมริกาในกรณีที่การต่อเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เพื่อขายให้ออสเตรเลีย
อืม ค่ะ อืม
ภายใต้โครงการมาคุสออกออคุสนั่นแหละ
ออคุส
ถึงแม้ฝรั่งเศสอาจจะได้รับการปลอบใจ ว่า ต่อไปจะมีโครงการใหม่ๆอื่นให้มองยาวไว้อย่าเพิ่งมองใกล้นะแต่ความขัดเคืองขุ่นเคืองนั้นก็ยังมีอยู่ เพราะว่าการที่จะไปเดียวกับจีน นะในฐานะที่ เป็นตัวแทนของนาโต้ของยุโรปนะประชาคมโลกนะ
อืม
ก็ยังต้องเกี่ยวโยงกับรัสเซียซึ่งเป็นมิตร ความแน่นแฟ้นระหว่างรัสเซียกับจีนด้วยครับ
อือหือค่ะคือจริงๆถ้าดูในมุมนี้นะคะพี่โส ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เกิด สงครามมาหรือว่าก่อนเกิดสงครามมาด้วยซ้ำที่ทางประธานาธิบดีมาครงเองเนี่ยก็ไปที่มอสโกนะคะ
ใช่
แล้วก็มาจนถึงณตอนนี้คือ ลักษณะของการ พยายามที่จะสร้างสมดุล ในความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจในทั้งสองฝั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนทางฝั่งหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ก็คือรัสเซียอีกทางฝั่งหนึ่งก็คือว่า สหรัฐอเมริกาซึ่งก็หนุนหลังทางฝั่งตะวันตกรวมไปถึง EU แล้วก็ยูเครนอยู่แบบนี้นะคะ
ครับ
ท่าทีของเขาเนี่ย จะเรียกว่าแข็งกร้าวก็ไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่นะพี่โสแต่ว่าก็พยายามที่จะมีบทบาทขึ้นมา ในสถานการณ์ตรงนี้
คือพยายามทำให้ตัวเองดูดีที่สุด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะก็ไม่พยายามที่จะไปหักหาน อย่างไรกับรัสเซีย
อืม
เพราะจะเห็นสังเกตได้ชัดเจนว่ามาครงไม่เคยก้าวร้าวกับปูติน
อืม
เวลาไปเจอกันหลายครั้ง
ค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์คุยกันหลายครั้งนั้นแต่ก็ไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลเหนือปูตินได้ คืออำนาจต่อรองยังมีไม่เพียงพอ
ค่ะ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้ชั้นเชิงซึ่งกันและกันปูตินเองก็อยู่ในอำนาจมา22 ปีมาครงเพิ่ง5 ปีต่างวัยกัน อย่างน้อยก็20 ปี
อืม
ฉะนั้นก็ประสบการณ์ต่างๆในความเขี้ยว การที่อยู่รอดทางการเมืองได้นะถือว่าปูตินเหนือกว่า ส่วนสังคมของฝรั่งเศสเป็นสังคมที่ประชาธิปไตย ถึงแม้จะมีความหลากหลายด้านเชื้อชาติก็ตาม
ค่ะ
แต่ว่ารัสเซียนั้นกว่าจะอยู่ได้ต้องเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง และสามารถจะเอาอยู่ประชากรก็มากกว่าฝรั่งเศสอย่างน้อยเกือบเท่าตัว
ค่ะ
ความแตกต่างกันเยอะแล้วก็แรงกดดันก็มีมากมายมหาศาลฉะนั้นก็ มาครงนี่จะต้องพิสูจน์ตัวเอง มากกว่าครั้งแรก
อืม
ที่เป็นผู้นำเพราะครั้งนี้นั่นนะถือเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ระหว่าง ความสมดุล
ค่ะ
ฝรั่งเศสผลประโยชน์ของฝรั่งเศสที่เชื่อมโยงกับรัสเซีย
ค่ะ
กับผลประโยชน์ที่เชื่อมโยงกับ สหรัฐอเมริกา
อือหือ
ว่าอะไรจะมากกว่ากันเพราะปกติโดยประวัติศาสตร์แล้วนั่นนะผู้นำฝรั่งเศสมักจะไม่ค่อยลงให้กับ
อืม
สหรัฐอเมริกาตั้งแต่สมัยยุคชาร์ลส์เดอโกลเป็นต้นมาแล้ว
อืม ค่ะ
จะเป็นตัวแหวกคอกตลอดเวลาแม้กระทั่งนโยบายในนาโต้ก็ตาม
อืม
ซึ่งครั้งนี้นะ ฝรั่งเศสถือว่าเป็นสมาชิกทั้งนาโต้ด้วยและเป็นประชาคมยุโรปด้วยถือว่าได้เปรียบกับอเมริกาอย่างน้อยก็หนึ่งขาก็คือว่า
อืม
อเมริกาไม่มีส่วน ในนโยบายกับ ประชาคมยุโรป
ค่ะ
และยิ่งอังกฤษซึ่งเป็น เด็กดีของอเมริกาแล้วนั่นนะ ไม่มีส่วนใน EU อีกต่อไปแล้วนั่นก็ถือว่ามาครงสามารถยืดอกได้เต็มที่
อืม
กับ การเดียวกับทั้งสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
และก็อังกฤษด้วย
อืม
และที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นนะ มาครงก็ยิ่งแสดงเห็นชัดเจนว่าถึงแม้จะมีการท้าทายจากเลอเพนขนาดไหนนะ
ค่ะ
ตัวเขาเองเอาตัวรอดไม่ได้ด้วยเทคนิคส่วนตัวความสามารถส่วนตัวและความผู้นำ
อืม
ที่สามารถโน้มน้าวให้คนส่วนหนึ่งเนี่ยที่สังกัดพรรคอื่นนะครับ
ค่ะ
มาเลือกตัวเองถึงแม้จะ voter turnout หรือคนไปใช้สิทธิ์เนี่ยครั้งนี้เพียงแค่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าต่ำมาก
อืม
เมื่อเทียบกับครั้งก่อนครับ
อืมค่ะคือชัยชนะครั้งนี้บางคนเขาก็มองดูคะแนนแล้วก็บอกว่าคือน่าจะได้คะแนนจากเสียงที่ไม่อยากจะให้ขวาจัด
ใช่
ได้ชัยชนะเนี่ยนะคะก็คงจะไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อสักครู่ที่พี่โสพูดว่าชั่งน้ำหนักระหว่าง
ใช่
รัสเซียฝรั่งเศสคุณมาครงกับความสัมพันธ์กับทางฝั่งของรัสเซียนะคะนี่ก็คือไม่ได้มีลักษณะของการแข็งกร้าวนะคะแต่ก็อาจจะไม่สามารถที่จะครอบงำทางประธานาธิบดีของทางฝั่งของรัสเซียได้ในขณะเดียวกันทางฝั่งของอเมริกาเองตอนนี้คือถ้าดู คะแนนนิยมเองเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงเส้นทางทางการเมืองของประธานาธิบดีไบเดนในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยคือถ้าเป็นคุณมาครงตอนนี้ก็คงต้องชั่งน้ำหนักอะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าจะอยู่ทางฝั่งเดียวกันแล้วก็แบบว่าจะทุ่มสุดตัวเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีเหมือนกันนะคะพี่โส
ลองคิดง่ายๆนะถ้าว่า
ค่ะ
รัสเซียเกิดบอกโอเคคือรัสเซียตอนนี้ต้องการรักษาน้ำใจ
ค่ะ
ยุโรปไว้ อย่างน้อยหนึ่งได้เงินจากยุโรป
ค่ะ
วันละพันล้านเหรียญ
ค่ะซื้อน้ำมัน
จากการขายแก๊สและน้ำมัน
ค่ะ
และส่วนหนึ่งก็จะเป็นสินค้าที่อื่น ยังดีกว่าที่จะ หักกับยุโรป
ค่ะ
และผลักดันให้ยุโรปเนี่ยไป พึ่งพา สหรัฐมากกว่าเดิม
อืม
ถ้ารัสเซียต้องการหักง่ายๆเพียงแค่ปิดท่อแก๊ส
อืม
ไม่ขายให้ ยุโรป
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งในฝรั่งเศสกับเยอรมนีนะ ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นในยุโรป
อืม
ประชาชนต้องอดอยากมีปัญหา
ค่ะ
รายได้ลดลง แล้วก็ ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อสินค้าขาดแคลนหลายๆอย่างเนี่ย ก็เท่ากับว่า ผลกระทบจะมีต่อเนื่อง
ค่ะ
ทั่วทั้งยุโรป
อืม
แล้วก็สร้างให้ยุโรปเนี่ยเพิ่มความเกลียดชัง
ค่ะ
กับรัสเซียคือส่วนยุโรปส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดที่เอาด้วยกับอเมริกันอย่างนั้นก็มี
อืม
ฮังการี ออสเตรีย
ค่ะ
สโลวาเกีย
ค่ะ
ที่ยัง ยินยอมที่ซื้อก๊าซจาก รัสเซียอยู่เพราะเขาถือว่าการที่ไป
อืม
sanction ประเทศอื่น และตัวเองเจ็บหนักกว่าประเทศโดน sanction นะ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนี่คำพูดของผู้นำออสเตรีย
อืม
ที่กล่าวไว้
อืม
ฉะนั้นก็จะเห็นว่าถึงแม้จะมีการ sanction คว่ำบาตรรัสเซียก็ตามแต่นโยบายของแต่ละประเทศนั้นก็ยังมองว่าตัวเองต้องเอาตัวรอดก่อน
อืม
เพื่อ ดูแลไม่ให้ประชาชนของแต่ละประเทศนั่น ลำบากมากกว่าที่เป็นอยู่
ค่ะ
แล้วก็มาครงก็ยังคงมีความคิดอย่างนี้นั่นเองถึงไม่ยอม ถึงยังรีรออยู่ไม่เลิกซื้อก๊าซจาก รัสเซีย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งก๊าซน้ำมันแล้วก็ไม่ยอมกำหนดเส้นตายว่าจะเลิกเมื่อไหร่ถึงแม้จะมีมาตรการคว่ำบาตรก็ตามครับ
อืมค่ะถึงแม้กระทั่งฝั่งรัสเซียเองเนี่ยก็ถึงบอกว่าถ้าไม่จ่ายเป็นรูเบิลก็ไม่ขายให้แต่ว่าก็มีวิธีการที่สามารถที่จะทำให้เกิดเรียกว่าแบบสามารถยังหายใจได้นะคะก็คือมีการจ่ายผ่านทางธนาคารของทาง
ใช่ ใช่
Gazprom Bank ใช่ไหมคะแล้วค่อยเป็นแปลงเป็นรูเบิล
ใช่ครับ ใช่
สำหรับ Gazprom ซึ่งก็เป็นบริษัทพลังงานของรัสเซียก็คือเหมือนกับว่า ไม่ได้แบบว่าขยี้อย่างเต็มแรงนะคะพี่โสก็คือยังสามารถที่จะ ประคับประคองความสัมพันธ์ในขณะที่ยังมีสงครามกันอยู่ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
คือนอกจากนี้แล้วนะมาครองจะต้องมีบทบาทในทั้งตะวันออกกลางด้วย
ค่ะ
ปัญหาในเลบานอนซึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาก่อนตอนนี้อยู่ในภาวะวิกฤตซึ่งมาครองก่อนหน้านั้นก็เคยเดินทางไปเลบานอนเพื่อช่วยเหลือตอนนี้ขาดแคลนทั้งอาหารและเงินด้วยฝรั่งเศสต้องรับภาระเป็นพี่ใหญ่ ของหลายประเทศนะครับในแอฟริกา
ค่ะ
ซึ่งมีทั้งการรัฐประหารตั้งแต่มาลีชาดเบอร์กินาฟาโซขึ้นมาหลายประเทศนะ กลุ่มประเทศเหล่านี้เคยอยู่ในภายใต้อารักขาของฝรั่งเศส
ค่ะ
มาก่อนแม้กระทั่ง ใน ประเทศที่ยังดูดีอยู่ แต่ก็นั่นแหละฝรั่งเศสก็ต้อง อาจจะ ขยาย ความช่วยเหลือไปทั้งที่ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าแข็งแรงสมบูรณ์มากมายนักเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจซึ่งก็เป็นอันดับ2ในยุโรปครับ
อือฮึ อือหือค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าชัยชนะของ เอมานูเอลมาครงในครั้งนี้ก็เหมือนกับกลายเป็นชัยชนะของบรรดาประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปไปด้วยคือก็แบบหายใจโล่งอกไปเปลาะหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะพี่โสคะ
ครับ ต้องดูต่อไปว่า
ค่ะ
เขาในอายุ14ปี
ค่ะ
เทอมสุดท้ายก็คืออีก5ปีก็คือ49ปี
ค่ะ
จากนั้นต้องดูในวัย49ปีแล้วนั่นน่ะ จากการเป็นประธานาธิบดีไปแล้วนั่นมาคงยังจะเป็นอะไรได้อีกครับ
อืมค่ะนิดนึงนะคะพี่โสมลองมาดูว่าแต่ละผู้นำของทางชาติยุโรปนี่คือเขาแสดงความยินดี ขนาดไหนนะคะอย่างเช่น มาริโอ ดรากีนายกของอิตาลีนี่คือบอกว่านี่คือเป็นข่าวดีสำหรับทั้งยุโรปเลยคือพูดแค่นี้เลยนะคะพี่โสแล้วก็อย่างรัฐมนตรีคลังของทางเยอรมนีนะคะก็บอกว่า
ใช่ ใช่
ยุโรปเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากชัยชนะของมาครง
ใช่
ขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้นำของประเทศอื่นๆนะคะ รวมไปถึง เออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนนะคะ เป็นประธานกรรมาธิการของยุโรปนะคะ ก็ออกมาแสดงความยินดีบอกว่าตั้งตา รอนะคะที่จะสานสัมพันธ์ต่อไป แล้วก็รวมไปถึง ประธานาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ด้วย ก็บอกว่าจะสานความร่วมมือที่กว้างขวางและสร้างสรรค์ของเราในสหภาพและนาโตสหภาพยุโรปและนาโตเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมระหว่างประเทศของเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงบอริสจอนสันนะคะของอังกฤษก็บอกว่าฝรั่งเศสเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดและสำคัญที่สุดแม้กระทั่ง ทางเซเลนสกี้ด้วยนะคะพี่โส
ก็เพราะว่าเลอเพนเนี่ยเป็นคนที่คุยได้ยาก
ค่ะ
เป็นผู้หญิง
อืม
ที่แข็งกร้าว
ค่ะ
แล้วก็พกความแค้นมาเนี่ย สมัยพ่อเนี่ยสู้กันมาเนี่ยพ่อเนี่ยพยายามชิงตำแหน่งประธานาธิบดี5สมัย
อืม
เลอเพนนี่สมัยที่ 3 8 ปีที่ตระกูลเลอเพนเนี่ย
ค่ะ
ชวดโอกาสที่เป็นผู้นำ
ค่ะ
ฉะนั้นแน่นอนล่ะ นอกจากเป็นผู้หญิงที่แข็งกร้าว แนวนิยมขวาจัดแล้วนั่นนะ ระหว่างเออร์ซูลาวอนเดอร์เลเยนก็แน่นอนเป็นผู้หญิงด้วยกันก็ย่อมมี ความ ว่าง่ายความอิจฉาว่าง่ายนะความไม่ลงรอยกันนะเพราะว่าการที่อยู่กับมาครอง5
ค่ะ
ปีแล้วนั่น
อืม
มันย่อมง่ายกว่าที่ไปเจรจากับคนใหม่
อือหือ
ซึ่งอารมณ์ไม่มีใครเดาได้ว่าเธอจะว่าอย่างไรเพราะว่าการหาเสียงบางครั้งเธอก็เปลี่ยนนโยบายตลอดเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อหวังที่เอาชนะ
ค่ะ อือหือ
ถ้าเธอได้เป็นผู้นำฝรั่งเศสแล้วนั่นนะยุโรปวุ่นแน่นอน
อืม
ทั้งใน EU และในนาโต้เลยครับ
ถึงแม้ว่ากระทั่งเธอจะมีนโยบายว่า จะอิงไปทางฝั่งของรัสเซียมากมากกว่าก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังจะมีสงครามเกิดขึ้นอยู่ก็ตามนะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าคือการเปลี่ยนแปลงอ่ะอาจจะคนอาจจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือหรือว่าพลิกไปเลยแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนมันอาจจะทำให้สถานการณ์ภาพใหญ่มันอาจจะดีขึ้นก็ได้
ครับ เอาเป็นว่ามาครงเนี่ย
ค่ะ
มีเวลายืดได้อีก 2 เดือน
ค่ะ อืม
ในฐานะเป็นผู้นำยุโรป
ค่ะ
ก็ต้องรอดูจากนี้ไปแล้วนะ เขาจะประคองตัวหรือว่า รับสภาพเป็นผู้นำEU หรือส่วนหนึ่งของนาโต้ได้อย่างไร และ จะนำพาชาวฝรั่งเศสให้รอดพ้นจากวิกฤต จากเศรษฐกิจทั้งเงินเฟ้อ ความลำบาก และเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องแก๊สและน้ำมันจากรัสเซียครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือคุยผ่าโลก World Talk วันนี้คุยกันแบบไลฟ์สดๆ แบบวิเคราะห์เจาะลึกนะคะ กับสถานการณ์โลกล่าสุดก็คือผลการเลือกตั้งของฝรั่งเศสนะคะ คุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่ผ่านทาง Sondhi App คุณได้รับชมก่อนใคร และถ้าใครยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถสมัครได้จะเป็นรายเดือนก็เดือนละเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นรายปีก็สามารถทำได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นสมัคร 1 ปีฟรี 2 เดือนค่ะ